สวัสดีพี่น้องตอนจะสายนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ รถสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังมาพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบรรยากาศกำลัง กำลังจะ ตั้งเวทีเนาะครับเนาะ พี่น้องท่านใดผ่านไปผ่านมากะของอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดกะสามารถมาเที่ยวงานได้ครับเด้ออยู่วัดป่าหนองสิมนะครับเนาะ วัดป่าหนองสิมก็ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ รถสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่งมาถึงนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ กำลังสิ ตั้งเวทีแล้วครับพี่น้อง รถบัสสาวน้อยก็เพิ่งมานะครับเนาะ เนี่ยก็มาเที่ยวงานได้ครับเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะของ รถสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่งมาแหละครับ บรรยากาศเล่าเรียงนะครับ ก็ขึ้นกับแสดงอยู่ไก่นะครับเนาะ จนว่าหอดบ่ายสอง บ่ายโมงกว่าๆนะครับรถเพิ่งมาถึง ถึงวัดนะครับ เอาบรรยากาศเล่าเรื่องแล้วพี่น้องเอ้ย ถ่ายมุมไก่อย่างน้อยนะครับเนาะเพราะว่าอยากให้พี่น้องเห็น ขบวน รถบัสของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหละครับพี่น้อง อันนี้ก็มาเที่ยวงานได้เป็นประชาสัมพันธ์เนาะครับเนาะ มาเที่ยวงานมาทำบุญได้ครับ วัดป่าหนองสิม ตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง ขบวนรถถึงมาถึงนะครับเนาะขบวนรถสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ถนนก็แคบจังน้อยนะครับเนาะ เพิ่นกำลังเคลียร์บ่อนจอดรถบ้านของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหละครับ มาแรงก็มาเที่ยวงานได้ครับเด้อวัดป่าหนองสิมตำบลสะอาดสมบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง มาถ่ายมุม ไกลๆจังน้อยนะครับเนาะในการที่ บรรยากาศตอน บ่ายๆนะครับ มาขึ้นเพิ่นอาจจะเล่นอยู่ไกลนะครับเนาะเพิ่งเดินทางมาถึง บรรยากาศเล่าเรื่องครับพี่น้อง ตรงนี้ก็ติ ตรง ด้านหลังเวทีเนาะครับเนาะเพิ่นเพิ่นก็จะตั้งอยู่ตรงนี้แหละครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็ครับ มาจังหวัดร้อยเอ็ดก็สามารถมาเที่ยวงานได้แหละครับมื้อแลงนะครับเนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง